สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวย channel จ้า ช่องที่สบายสบายนะคะ พากินพาเที่ยว พาทำบุญด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพามาทำบุญนะคะ รวยด้วยบุญค่ะ ด้วยรอยยิ้มด้วยนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทางช่องด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องเราได้เอาน้ำเอาขนมมาทำบุญจ้า ใครที่เข้ามาก็สาธุสาธุ เอาบุญไปด้วยกันได้นะคะ แค่ตั้งใจก็ได้บุญแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะพูดเป็นภาษาอีสานนะคะ ทางอีสานบ้านเราประเพณีบ้านเรา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปพร้อม ๆ กันเลยจ้า ตอนนี้มาฮอดวัดแล้วพี่น้องนี่
ไม่ออกเสื้อขาวเจ้าถือหยังขึ้นไป
พ่อบ้านข่อยนะคะ
ไอติมบ่
มาเฮ็ดบุญมหาสังฆทานพี่น้องมื้อนี้เฮาเฮ็ดบุญแจกน้ำแล้วก็แจกขนมเนาะค่ะพี่น้อง
ไอติมเขาเปิดร้านแจกเลย
นี่
แล้วพวกน้ำดื่มแจกได้เลยบ่แจกบ่ได้มันสิมา
กำลังเพิ่นกำลังขนของเนาะค่ะ คนมาหลายหลายพี่น้อง หลายอีหลีค่ะ
ฉะนั้นญาติโยม น้ำดื่มแจกได้เลยไอติมต่อแถวอยู่ค่ะต่อแถวต่อเฮ็ดยังงานปีหน้าเพิ่นเฮ็ดมา
เป็นมหาสังฆทานใหญ่พี่น้อง เนี่ย มีแต่ศรัทธาเนาะค่ะหลั่งไหลมาเต็มเลยพี่น้อง
เพิ่นบ่เฮ็ดมาให้กินได้ลูกหลานเอ้ย ฉะนั้นเพิ่นบ่เฮ็ดมาให้กินได้
ผู้ใดบ่ได้มาก็สาธุเอาบุญนำกันเด้อ
แจกลงท่านให้อยู่แล้วล่ะแม่นบ่โยมแม่ ทำบุญนี่ได้โยมแม่เด้อ ทำบุญอยู่นี่นะจ้าโอ้ยมาหาเอาไปแล้วญาติเขาไปเก่าเนาะ ญาติโยมเด้อ
พี่น้องเห็นบ่
อันญาติโยมบอกให้
อันนี้ ของเฮ็ดบุญเฮาเนาะค่ะ
พี่น้องเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเพิ่นให้แล้ว
มีขนมมีน้ำ
พาเพิ่นบ่เอาดอก
นี่ มาแจกน้ำแจกขนมพี่น้อง
บ่ได้ แต่ให้ญาติโยมผู้มาเอาอาหารการกิน
บุญเต็มที่เลยค่ะ
เอาลงทานมาว่างวันนี้ จ้าโอ้ยจิมันเนาะ เอาไปได้บ่ คนพุ่งกับบ่มา เอาลงไป
เป็นบุญใหญ่เนาะค่ะ
ไปร่วมกันในความสิกินกับนายกตุ๊กนะครับ ฉะนั้นญาติโยม
นี่พี่น้อง
เพื่อที่ทุกคนจะได้มีโอกาสได้ร่วมกัน
สุดนี้เนาะค่ะ มาหาเฮ็ดบุญมหาสังฆทานเฮา
ลงทานขนมเอาไปทางไหนเนาะนี่เนาะคุณไปทางไหนเนาะเนาะ เอาไปทางไหนนี่ สุดไป
พี่น้อง
ใจบุญนั่นเด้อผู้ซอยประสิทธิ์เด้อเจ็ดกระสอบนึง
ผู้ให้ก็อิ่มบุญเนาะพี่น้องผู้ได้รับก็อิ่ม
ลงทานบุญเทศนี่นะ
อิ่มเทิงบุญ อิ่มเทิงแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ
ฉะนั้นญาติโยม เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วม หลายอยู่ถึงไปแผ่หาเงิน
พี่น้อง ศรัทธาบุญมาหลายหลายพี่น้องเบิ่งเนี่ยคนมาหลายอีหลีจ้ะ ผู้เฮ็ดบุญเนาะค่ะศรัทธาหลั่งไหลมาสาธุเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพวก
ผู้ซอยบันน้องหอยผู้ซอยบันน้องหอยทั้งพี่เด้อผู้ซอยบันน้องหอยเด้อ
โรงทานเนาะค่ะก็หลายเลยพี่น้อง คนมาเฮ็ดบุญก็หลายเนาะค่ะ
ตำบลบวน
มีเบิดทุกอย่างพี่น้อง
ฉะนั้นญาติโยม อันนี้เมียผู้ใหญ่ปน
อิ่มอกอิ่มใจกันเบิดเนาะพี่นี่มื้อนี้พี่น้อง
น้องบัวดอกเพิ่นยังที่จะเกิดและก็ได้ทำร่วมกัน มีเจตนาอันตั้งใจและเป็นไปเข้าแถวงามๆลูกหลานด้วยนะดูแลด้วยอำนวยความสะดวกด้วยช่วยโยมที่เขามาแจกด้วยเข้าทางเข้าไรให้เรียบร้อย
อิ่มบุญนำกันพี่น้อง เตรียมน้ำแข็งไว้แล้ว เตรียมน้ำแข็งสิแจกน้ำแจก
ได้ทำ
น้ำลงทานเฮามื้อนี้
ได้ร่วมกัน ฉะนั้นเพื่อให้ท่านได้มีโอกาส ได้ทำ และก็ได้ร่วมให้แจกด้วยความสบายใจ
ตอนนี้แม่กำลัง พานำทีมนะคะถวายขนมถวายน้ำนะคะ พี่น้องกำลังจะถวายแล้วสาธุเอาบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อแค่สาธุก็ได้บุญแล้วนะคะ ก่อนที่เฮาจะไปแจกให้ประชาชนนะคะเฮาก็ต้องถวายให้พระก่อนเนาะจ้ะจะสิได้บุญใหญ่บุญหลายเนาะจ้ะ นี่เฮาตั้งใจมาเฮ็ดบุญนะคะ เอาเทิงน้ำเทิงขนม เต็มที่เลยค่ะพี่น้องสาธุเอาบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อผู้ใดบ่ได้มาก็ได้สาธุสาธุจ้า
มาไปเยเสิร์ช เห็นไหนตามาผีก่อนยังค่อยไปซอยกับบุญลุ บุญลุข้อแก้ว อบตบุญลุข้อแก้วเพิ่นให้เป็นเนี่ยเพิ่นออกงานดอกเด้ มานบอลเลยเยเสิร์ช นั่นอย่าลืมมาตีเสื้อไปที่หลังมา
นี่ค่ะ อันนี้ทีมงานนะคะ ทีมงาน
หลานชายเพิ่นสาธุ
จ้าหยิบเลยค่ะหยิบเลยสาธุค่ะ
หน้าก่อนค่ำ
น้ำบ่พ่อหยิบเลยจ้า
หมู่8
หยิบเลยสาธุเอาบุญนำกันนะจ้า
ให้อยู่งามก็ได้ อบตลูกก็ได้เนี่ยเฮ็ดงานอบตนะ
ทีมงานมึงเนี่ยพี่น้องมีแต่ผู้งามได้ทีมงานก็ได้มีแต่ผู้อิ่มบุญจ้ะ เฮ็ดบุญ
ได้
เอา
แต่ว่า
บุญเอาต่อโชคต่อลาภนำกันเนาะค่ะ
เออเฮงๆรวยๆเด้อว่าซั่น
อันนี้เฮาเฮ็ดบุญอยู่วัดอีหยังก็บอกเพิ่นแหน่
วัดหนองแคนค่ะ
วัดหนองแคนศรีสะเกษเนาะ
ยังได้หน่อย
ค่ะ
จ้า
ตำบลวังอำเภอวังหิน
อำเภอวังหินศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อผู้ใดบ่ได้มาก็สาธุเอาบุญนำกันเด้อจ้าเด้อ
46ครับ 812
หยิบเลยจ้า
นี่ตอนได้ 12จะบาท
ค่ะคนกินก็ให้ได้บุญคน
รวยๆเองเองกิจการค้าขายปังปัง
บ่ได้พ่อบาท
จ้าสาธุ
บ่ได้พ่อบาทเลยนี่
คนเฮ็ดบุญ
มาไหลมา
ช่วยหลวงพ่อยูดบ่ได้นี่
สาธุ คนเฮ็ดบุญก็ให้ได้บุญเนาะค่ะคนมากินก็ให้ได้บุญคือกัน จ้าสาธุ
บ่มีไผนิมนต์ข่อยดอกข่อยมีหน้าที่ข่อยว่า
เอาเลยหยิบ
ค่ะหยิบเลยครับหยิบเลย
เลยค่ะร้อนมากเลยค่ะ
จ้าหยิบเลยค่ะ
เอาแจกแล้วแจกแล้ว
ได้บุญนำกันเด้อจ้าเด้อ
แจกแล้วอยู่กับทีเด้อบัดที่นี่พาที่มิตรบาทบัดที่นี่ ให้หลามาที่หลังที่ให้ก็มาที่แม่ยางผ่านหลายรอบก็เห็นให้กับบ่หันถามเอาดอก
เอาพี่น้อง เฮ็ดบุญกะเทิงมวลเทิงได้เฮ็ดบุญเทิงได้บุญพี่น้อง
มาว่าง เอามาให้เบิดนี่ที่ผู้ยางแจกเอาไม่ออก
สาธุ แจกน้ำเนาะค่ะแจกน้ำได้บุญอิ่มบุญเลยเนาะพี่น้อง
มา สาธุเอามาอีกแน่แต่ก็แจกคุณก็แจกหลายแต่ สาธุ
อ้าวหยิบเลยครับหยิบเลยลูกมักตัวใดหยิบเลยครับอ้าวชอบน้ำสีอะไรสีเขียว
ไม่เบิด เอาใจโยมมาผู้เดียวบ่
หยิบเลยลูกหยิบเลย
เอาถวาย
หยิบเลยจ้าเอ้าให้ได้บุญน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
ฉะนั้นให้ละยายจันท่าอะไรเหลือให้อาจารย์น้ำมันนี่ล่ะ
ชอบสีไหนลูกหยิบเลยจ้า
ผู้นี่ได้แต่ของแจกของเหลือแต่เป็นบ่ได้ของไม่พ่อเม็ดเป็นอย่างนี้
หยิบเลยจ้ามักสีหยังหยิบเลยจ้า เครื่องสีเขียวสีแดงเนาะมักเบิดกูสีแม่นบ่
เดี๋ยวไปแจก ลูกน้องเฮ็ดงานอยู่วัด กำลังตัดต้นไม้ลง
มาเด้อพี่น้องเด้อสาธุเอาบุญน้ำกันเด้อจ้าเด้
ผู้สาวบ้านใดเนาะคือยางเจ็ดมาพี่นั่งมาพี่มาพี่ให้มีแต่เธอเหรอมาพี่
อ ข้าวน้ำ ใครกินก็มีแห้งเนาะ เนี่ยพี่น้องคนหลายๆเด้
รุดสะดุดตาเลยเนาะผู้สาวบ้านใดเนาะนี่เนาะ
หลายทุกร้านพี่น้องบรรยากาศในวัดเนาะค่ะ
อันนี้บ่แม่นบ้านพงสารลีบ่นี่
หลายทุกร้านพี่น้อง พนักงานพักยก
ฉะนั้น บอกคนอื่นเขาเครียดบอกเจ้าบ่ยังบ่ได้
พักยกแล้วพี่น้องเมื่อยแห้ง ตอนนี้พักยกก่อนว่าซั่น เทิงบ่าวโสด เทิงนายแบบพักยกแล้ว
บอกก็ต้องหูได้ว่าสิบอกไผเขาสิบ่เครียดบอกได้เขาสิว่า ฉะนั้นญาติโยม เพื่อให้ แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ ว่า มาช่วยกันอย่างนี้ ก็ดี ดีที่เราได้ช่วยกัน อาตมาได้เว้าได้ซอยได้ทำ
เอาน้ำไปถวายพระถวาย
เท่าที่เราทำได้ช่วยได้
อุทิศคนที่มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะ
ก็เป็นบุญที่เราได้ทำ
เอายกเลยเนี่ยอันนี้แม่เสียคุณไป ได้ย่ายของเจ้าย่าย
แม่ทีมงานสาวเสือแดง
นี่เพิ่นสิขึ้นไป
คิดมือนั่นละ
เอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมนี่ครับถุงแบบนี้เอาไปเลยวันนี้เอากระสอบไปเลย
คนละแก้วค่ะลูกคนละแก้ว
เอากระสอบไปเลยไปเกี่ยวหยาวเลยมือนั่น
หยิบเลยค่ะหยิบเลย
คนละแก้ว
ไปเกี่ยวหยาวอยู่ทงมาน้องแก้วนะ ฉะนั้นญาติโยม
ใส่บาทพี่น้องครับใส่บาทครับผู้ใดใส่หลายก็งามหลายผู้ใดใส่หน่อยก็งามหน่อยครับ
เพื่อที่จะได้ทำ
เอาใส่บาตรค่ะใส่บาตร
ใส่บาทด้วยครับใส่
เอาขนมใส่บาตรเนี่ยขนม
ใส่หลายก็งามหลาย
ฉะนั้นก็ให้ได้ทำ
ขนมใส่บาตรค่ะ
ฉะนั้นญาติโยม
สาธุสาธุจ้าสาธุ
ท่านทั้งหลาย
สาธุโมทนาบุญจ้า
เพื่อให้ จะไปหาเจ้าที่อบตหลายเงินเดือนก็ต้องออกเลยมันจะออกสองเทือ
เครื่องแจกน้ำ
หยิบเอาเลยค่ะหยิบเอาเลย
เอาแม่
หยิบเลยนะจ้าหยิบเลยจ้า
ไปหาฟังหลาย
เอาเลยไม่ต้องเอาหลอดก็ได้
จะไปหาอะไรอัดข้าราชการเงินเดือนออกสองเทือ
เอายกเลยลูกยกเลย
ได้ยินบ่จะไปหาอะไรข้าราชการเงินเดือนออกสองเทือ
สาวๆมาแล้วหยิบเลยค่ะ
เอาให้มันฝากกับเฮา
แก้วเด้อจ้ะเด้อ
จะสิไปอันนั้น
คนละแก้วลูกคนละแก้ว
หลาย เอาผู้ซอยมาน้องหอยเชิญเชิญเชิญผู้ซอยมาน้องหอย มา
มันบ่ไปใส่เลยมันเผาแม่ไอ้น้ำเขียวไว้เนี่ยขวดนึงเสียวสุดไปถึงต้น เอาตักอันนี้ใส่ ตักใส่น้ำแข็งใส่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
แป๊บหนึ่งเด้อ น้ำแข็งตักบ่ทัน
น้ำแข็งตักบ่ทันลูกนะ ตักสองคน
ใจเย็นๆ ใจเย็น
ใจเย็นๆ ลูก
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ม่วนคักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญ
โอ้ย เฮ็ดบุญนี่
ม่วนอีหลี
บ้านหนองหอย
เบิ่งขนาดแม่แล้ว ส่ำนี้แล้วเป็นผู้สาวส่ำน้อยเลยมื้อนี้น่ะ แล่นเปิ้นปันเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีลม บ่มีลมเลย ยังก็จักแฮงมาแต่ไสว่าซั่น พอได้มาเฮ็ดบุญเนาะแม่เนาะ มาเฮ็ดบุญนี่มีแฮง มีแฮง มีแฮง
อ้าว ไงแม่ก็สิอดได้ เดี๋ยวจังสิเทดอก บ่ทันเทอันนี้
แม่
ฉะนั้นก็
แม่เรากำลังสิยกน้ำขึ้นไปข้างบนอีก
เอาเลยค่ะ เอาเลย เอาเลย
ทำบุญ
ว้าย เททั้งคุณ แม่สิเอาขึ้นไป
ได้ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน
แม่เราสิเอาเป็นขวดขึ้นไปเทข้างบน
ด้วยกัน เก็บดอกไม้ร่วมต้น ให้ทุก
อย่าใส่หลาย หลายจะได้ดอก
เป็นไป
พนักงานตักบ่ทันแล้ว
และก็จะได้ดำเนิน
พนักงานตักสองคนยังบ่ทันเลย
ผู้สาวอะไรตีล่ะผู้ตัก
เออ
กระตายไงก็เลย
หาแต่สาวสาว
สาวก็มีแต่สาวใจบุญเนาะ ก็เลยแนมดีมื้อนี้
ติดตั้ง ฉะนั้นเรื่องการเฮ็ดพิธีได้เลย เสียง
นั่นล่ะลูก มันได้บุญ
อย่าไปบอกข้างล่าง
ม่วนเนาะแม่
ศีลบ่โตดอก
อย่ามาเอาของแม่ไปบุญ
เฮ็ดบุญนี่ม่วนขนาด
บ่ต้องไปเว้าเรื่องศีล บ่ต้องไปเว้าเรื่องพร
เอาอีกแก้วหนึ่ง
มีแผนก มีแผนกบริการด้วย
ให้เหลือแต่ที่
ซับเหงื่อแล้วพี่น้องบัดนี้
ฉะนั้นเพื่อที่ทุกท่านทุกคนจะได้ทำ
มันเย็นได้มันเหลือน้ำแข็ง
เอามาให้อีกแน่ เป็นหยังมันบ่เต็มพ่อแม่ เอาให้อีกสองแก้วเร็ว
เรามีโอกาส
อ่ะ ซับเหงื่อ ซับเหงื่อ ทีมงานซับเหงื่อแล้วพี่น้อง อุ้ย แม่เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย ศรัทธาบุญแฮงหลาย เหงื่อแตกซะซะ เอาบุญ เอาบุญ เหงื่อเอาบุญนี่นี่
เขาบอกว่าชีวิตมันสิยาวหรือสิสั้น แต่ถ้าเราได้เข้าใจว่าเราจะทำอะไรหนึ่ง
ขนาดแม่แล้วยังสู้เป็นสู้พี่น้อง เฮ็ดบุญแล่นปันเลย
เนาะ เฮ็ดบุญเนาะ
สาธุค่ะคุณแม่ เริ่มพักยกแล้วค่ะ นางงามข่อยก็เริ่มพักยกแล้วมื้อนี้ เซ็ตเหงื่อแล้ว
แป้งเริ่มเคลือบ
เจ้าอาวาส
แป้งเริ่มไหลลื่นๆ แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อ ต่อ ต่อยกสองค่ะ มาแล้ว มาแล้วลูกค้า มาแล้วพี่น้อง
ให้ความอุปถัมภ์บำรุง
แป๊บหนึ่งนะคะ
วัดก็ไม่เจริญไปกับโยม
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง พักยกก่อน พนักงานต่อแล้ว
เงินมีอะไรมากมาย
ต่อยกสองพี่น้อง บัดนี้ เอ้า ต่อยกสองเลยค่ะ
อุปถัมภ์นี่แหละ
พักยกแล้วก็ได้
เพื่อที่จะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้กิจ
มื้อนี้เอามา 200 แก้วเด้มื้อนี้ 200 แก้วจะหมดแล้วพี่น้อง
วัดวาอาราม
กันได้จ้ะเด้อ
ก็มี
น้ำจ้า หยิบเลยนะจ้า น้ำเขียวน้ำแดง
ค่าไฟ
จ้า เอาเลย เอาเลยจ้า
ฉะนั้นก็
เอากี่แก้วก็ได้จ้า หยิบเลย
ทั้งหมด
กินเลย สาธุ เอาบุญนำกันเด้อจ้าเด้อ
เอาถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยว เอามาถ่ายรูปก่อน เลขามารับ มาถ่ายรูป สิมอบเงินในกระตานี่ให้
เอาน้ำไหมครับ หยิบเลยนะครับ หยิบเลยจ้า เอาหลายแก้วก็ได้ลูก หยิบเลยจ้า หยิบเลย หยิบเลย เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ลูกค้ามาหลายๆ พี่น้อง เริ่มเมื่อยแล้วบัดนี้ หยิบเลยครับ หยิบเลย หยิบเลยลูก มันเลยค่ะ ยกเลยก็ได้ลูก ใครไม่เอาหลอดก็ยกเลยนะคะ ตอนนี้น้ำแข็งเริ่มจะเบิดแล้วพี่น้อง แก้วก็จะเบิดแล้วค่ะ 200 แก้วเฮาจะเบิดเหลือนิดเดียวพี่น้อง ตั้งใจเฮ็ดบุญก็ให้ได้บุญเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ได้บุญตั้งแต่ตั้งใจแล้วพี่น้อง ตั้งใจมาแต่เฮือนแล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แจกหมดแล้ว คุณไปแจกแม่
ค่ะ สาธุให้ได้บุญนำกันด้วยค่ะ เอาได้ เอาไปเลย ทั้งน้ำทั้งขนม
เอาลูกอ่ะ
กินแล้วมีแฮงเนาะ กินน้ำแล้วมีแฮงโลดจ้ะ
ตามระเบียบ
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเห็นบ่
ให้ผู้นำเฮานะครับ เป็นเมืองลูกหลานเฮาก็ได้ขนมนมเลย
ตอนนี้ร้านเฮาก็กำลังแจกน้ำ
แจกจ่ายได้ทันทีนะครับ แจกจ่ายไป
แจกสังฆทาน
หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ
คนหลายหลายพี่น้อง
เปิดเลยครับ เปิดเลยนะครับ
คนหลายครับ
เบิ่งดีๆ นะครับ ถ้าหากว่าผู้นำเฮานะครับ ขอท่านผู้ซอยทั้งสองท่านนะครับ เพราะว่า
ทำบุญมา
ทำบุญมาต้องไปอยู่ของคนข้างล่างก่อน
คลิปนี้จะลาไปด้วยบรรยากาศอิ่มบุญแบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ